สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากราบสักการะพระพุทธรูปแกะสลักผาหิน ที่บริเวณวัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง หน้าผาหินแห่งนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าหน้าผามังกรบินนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ด้านหน้าองค์พระแกะสลักผาหินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะท่านพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงชั้นบนนะครับ เราก็จะพบกับองค์พระใหญ่แกะสลักหน้าผา ซึ่งแกะสลักออกมาได้สวยงามมีความงดงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองกันก่อนนะครับ เพื่อนำมากราบสักการะองค์พระใหญ่แกะสลักหน้าผากันนะครับ ก็จะมีจุดไว้บริการนะครับ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ เมื่อเราได้ดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองมาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปกราบสักการะองค์พระใหญ่ที่ด้านหน้ากันนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ นั่นก็คือด้านหน้าขององค์พระใหญ่นะครับ สามารถกราบสักการะขอพรกับท่านได้นะครับ และยังนำแผ่นทองที่เราได้ทำบุญมาปิดทองพระพุทธรูปต่างๆ ที่อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เราก็จะนำไปถวายองค์พญานาคพญามุจลินนาคราชนะครับ ที่อยู่บริเวณฐานพระองค์ใหญ่นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะนำเกี่ยวไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปห้อยไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็จะมาร่วมทำบุญพระพุทธพิมพ์ดินเผาเพื่อนำไปบรรจุในพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะครับ ประดิษฐานไว้ณบนภูเขาเหนือองค์พระนะครับ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ เมื่อเราทำบุญแล้วนะครับ เราก็เลือกพระมาหนึ่งองค์นะครับ เขียนชื่อนามสกุลของเราไว้ด้านหลังองค์พระนะครับ แล้วเราก็นำไปใส่ไว้ในองค์แปดเศียรนะครับ เพื่อรอการนำไปบรรจุไว้ในเจดีย์นะครับผม แล้วยังมีตู้วัตถุมงคลด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปเช่าบูชากันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ยังมีจุดให้ทำบุญกันอยู่อีกหลายจุดเลยนะครับ เราก็เดินมาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ดูเหมือนคล้ายๆเป็นอุโมงค์นะครับ ที่เราสามารถเดินไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าผาได้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีจุดให้เราได้ร่วมทำบุญกันอยู่หลายจุดเลยนะครับ อาทิเช่น ถวายสังฆทาน ไหว้พระปิดทองเป็นต้นนะครับผม ส่วนผมกับครอบครัวนะครับ เราก็เลือกทำบุญเป็นการลอยเทียนประจำวันเกิดนะครับ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกสีเทียนได้เลยนะครับ ว่าเราเกิดวันไหนเลือกสีอะไรนะครับ มีทั้งหมด7สี7วันนะครับ อย่างผมนะครับ เกิดวันเสาร์ก็เลือกเป็นสีม่วงมานะครับ แล้วเราก็จุดเทียนอธิษฐานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็นำไปลอยในน้ำแบบนี้นะครับ ลอยไปนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ดูสิครับ สวยงามมากๆเลย เมื่อเราเดินลอดอุโมงค์มาโผล่อีกฝั่งนะครับ เราก็จะพบกับบรรยากาศที่มีหน้าผาลายล้อมอยู่มากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่กลางบริเวณหุบเขาแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีปลาอาศัยอยู่ในสระน้ำนี้ด้วยนะครับ สามารถให้อาหารปลากันได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือด้านข้างขององค์พระใหญ่นะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆองค์พระนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปนั่นก็คือไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ ขึ้นบันไดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะพบกับรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วไปสักการะขอพรกับท่านกันนะครับ เมื่อเราสักการะขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินกันไปต่อขึ้นไปยังบริเวณหน้าผานะครับ ที่ประดิษฐานองค์จำลองของหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่แกะสลักอยู่หน้าบริเวณหน้าผานะครับ ซึ่งองค์ด้านบนนี้จะเป็นองค์จำลองที่อยู่บริเวณหน้าผาเล็กนะครับ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงพ่ออู่ทอง องค์หลวงพ่ออู่ทองจะมีความสูงถึง 108 เมตร ฐานกว้าง 88 เมตร หน้าตักกว้าง 63 เมตรนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ เราก็จะไปกราบสักการะขอพรกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ ผมขอให้บารมีขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง FC ของช่องเสิร์ฟบุญทุกๆคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีความสุขทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาชมความงามของพระแกะสลักหน้าผาหินองค์ใหญ่นี้กันที่วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ